สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่อง HD Ultra X 4290 กันนะครับ โดยเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะสามารถรองรับเอกสารหน้ากว้างได้ 42 นิ้วครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อการสแกนนะครับ ก็จะมี USB 3 นะครับ แล้วก็สาย Ethernet LAN นะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็น พอร์ตสายไฟนะครับ แล้วก็เสียบปุ๊บแล้วก็กดสวิตช์เปิดขึ้นมา เมื่อเรากดปุ่มเปิดด้านหลังนะครับ ก็จะมี ไฟสีแดงโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดปุ่มเปิดด้านหน้าอีกหนึ่งที สังเกตสัญลักษณ์ด้านข้างของปุ่มเปิดนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ถ้าเกิดมีไฟแสดงขึ้นนะครับ หมายความว่าเครื่องสแกนเรามีปัญหาหรือไม่พร้อมที่จะสแกนนะครับผม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่แสดงเมื่อเราป้อนกระดาษเข้าไปนะครับ ผมจะทำการป้อนกระดาษ ปึ๊บก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มเตือนว่าเราทำการยกหัวของเครื่องสแกนเนอร์เพื่อที่จะสแกน วัตถุที่มีความหนานะครับถ้าเกิดเรายกหัวขึ้นมาไฟก็จะขึ้นมาเพื่อเตือนเราครับว่าทำการยกหัวอยู่ ถัดมานะครับ เป็นปุ่ม เพิ่มลดความเร็วนะครับในการสแกน ซึ่ง การลดความเร็วในการสแกนเนี่ยจะช่วย save กระดาษหรือเอกสารของเรานะครับ ที่มีความบางนะครับ เราควรที่จะให้เขาสแกนช้านะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ ที่หน้าเครื่องแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดสั่งสแกนนะครับ สัญญาณไฟสีเขียวขึ้นโชว์ตรงนี้คือพร้อมที่จะกดสั่งสแกนได้นะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยกเลิก นะครับ การสแกนนะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นลง ตรงนี้ก็คือปุ่มควบคุม roller นะครับ ให้ ป้อนกระดาษเข้าออกนะครับ ส่วนด้านตรงหัวเนี่ยก็จะเป็นเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมี roller นะครับต่างๆ แล้วก็ตัวกล้องของเขาเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ การสแกนเอกสารนะครับ ก็จะต้องทำการคว่ำหน้า เอกสารนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำการสแกน อันนี้เราก็ทำการ สาธิตนะครับ ปุ่ม ด้านขวานะครับของตัวเครื่องเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นการ ใช้ปุ่มควบคุมตัว roller นะครับ ให้เข้าออกนะครับ ก็จะมีการปรับ ความเร็วได้ 3 ระดับนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการทดสอบสแกน ให้ชมนะครับ เป็นการทดสอบสแกนจริงนะครับ โดยมีเอกสารนะครับทั้งหมด 5 แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีเอกสาร A3 นะครับ 2 แผ่น A1 2 แผ่น แล้วก็ A0 1 แผ่นนะครับ ก็จะทำการสแกนให้ดูนะครับ จับเวลาด้วยนะครับ โดย การสแกนจับเวลาครั้งนี้เนี่ยก็ จะทำให้เห็นภาพจริงนะครับ ในการสแกนว่า เรามีเอกสารจำนวนประมาณเนี้ยเราใช้เวลาสแกนประมาณไหนอย่างเงี้ยฮะ โดยซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น Next Image นะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วก็มาดู ผลลัพธ์นะครับ ว่าเป็นยังไง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสแกนโดยใช้โหมดของแบตนะครับผม เราติ๊กที่แบตแบบนี้นะครับ ป้อนกระดาษปกตินะครับ กดสแกน1ที กระดาษแผ่นต่อๆไปนะครับ เราก็จะไม่ต้องกดสแกนอีกต่อไปนะครับ แล้วก็เครื่องจะทำการสแกนให้ทันทีหลังจากที่เราป้อนกระดาษเข้าไปนะครับ ทำให้มีความสะดวกในการสแกนมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการยกหัวของเครื่องสแกนเนอร์ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ สแกนเอกสารที่มีความหนานะครับ โดยจะสามารถปรับระดับลงได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ หรือจะสามารถที่จะยกแล้วก็ดันลงมาทีเดียวได้นะครับ เรายกหัวขึ้นมาปุ๊บ เราก็สามารถกดปรับระดับนะครับ โดยการสาธิต เอกสารนะครับ เราจะสาธิตด้วยกระดาษลังตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความหนาพอควรเลย สังเกตเอกสารนะครับของเรานะครับ ถ้าเราทำการสแกนด้วยการยกหัวขึ้นมานะครับ เขาจะไม่ทำการขอบให้เรานะครับ เราสามารถขอบได้เองภายหลังนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตการสแกนเอกสารที่มีความหนานะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ โดยจะทำการปรับหัวขึ้นมาจนสุดก่อนนะครับ แล้วก็นำเอกสารเนี่ยเข้าไปแล้วก็ทำการปรับให้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราจะปรับจนคิดว่ามันพอดีกับความหนาของ เอกสารหรือวัตถุที่เราทำการสแกนเนี่ยแล้วก็ทำการป้อนกระดาษและสแกนได้เลย ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ ซึ่งสังเกตด้านขวาก็จะต้องครอปเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้การสแกนเอกสารที่มีความบางนะครับ เป็นปุ่ม Feature On นะครับ นี่ครับ สังเกตเอกสารที่มีความบางมากเนี่ย บางทีนะครับ เครื่องก็ทำการดูดและมีรอยยับอย่างนี้นะครับ ปุ่ม Feature On ด้านบนนะครับ สามารถช่วยคุณได้นะครับ นี่ความยับนี่ยับแบบนี้เลย เราก็ทำการกดปุ่มนี้ลงนะครับ ปุ่ม Feature On ลงอย่างนี้ เราก็จะสามารถสแกนได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสแกนผ้านะครับ ซึ่งการสแกนผ้าเนี่ยหรือเอกสารที่มีความบางหรือเอกสารที่ไม่สามารถที่จะป้อนตรงๆกับตัวเครื่องนะครับ เราก็จะใช้แผ่นใสนะครับในการช่วย นะครับ แบบนี้เราจะนำแผ่นใสเนี่ย ให้เอกสารอยู่ในแผ่นใสแล้วก็สแกนแบบนี้นะครับ โดยความชัด ของ เอกสารที่เราทำการสแกนเนี่ยก็จะอยู่ที่ความโปร่งใสของแผ่นใสนะครับ ว่ามีรอยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างที่เราสาธิตเนี่ยแผ่นใสก็อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่มีความบางมากนะครับ ไม่สามารถที่จะป้อนเข้าไปในเครื่องตรงๆได้ แล้วก็มาดูไฟล์ภาพนะครับ ความชัดเจนนะครับ ของอันนี้เราจะใช้ ความละเอียด 600 dpi นะครับในการสแกน สุดท้ายนะครับเราก็จะมาทำการสแกนเอกสารนะครับที่ผ่านการพับมานะครับ สังเกตนะครับว่ารอยพับเนี่ยจะมีทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะครับ สังเกตแนวนอนเนี่ยจะมีความลึกมากนะครับ เราจะมาลองสแกนดูนะครับว่าการสแกนด้วยเครื่องตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ ก็จะทำการเปิดไฟล์ภาพนะครับ ที่เราเพิ่งสแกนไปสังเกตนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ รอยพับที่เป็นแนวตรงเนี่ยได้หายไปเลยนะครับ ส่วนรอยพับที่เป็นแนวด้านข้างเนี่ยก็ ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ